ครับสวัสดีครับวันนี้จะมานำเสนอตัว เป็น มุ้งแอร์ สีเทานะครับตัวนี้ เป็นมุ้งสำหรับ ใส่แอร์เคลื่อนที่นะครับ ตัวนี้จะเป็นช่องแอร์ขนาดใหญ่นะครับสามารถใส่แอร์ได้ ทุกรุ่นนะครับ ตัวนี้โครงจะเป็นโครงอลูมิเนียมอย่างดีนะฮะ จะเป็นช่องใสขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้ พื้นจะเปิดโล่งนะฮะตัวนี้จะสำหรับ ยก ครอบเตียงนอนได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวขนาด9ฟุตนะครับ ขนาดความกว้างจะอยู่ที่245เซนติเมตรนะครับ จะอยู่ทางด้านใสส่วนความยาวจะอยู่ทางด้านซิป และ ทางด้านที่เป็น ช่องแอร์นะครับตัวนี้ความยาวจะอยู่ที่270เซนติเมตรนะครับ ความสูงของขนาด9ฟุตจะอยู่ที่200เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้สามารถยกครอบเตียงนอนได้เลยนะครับ เพราะพื้นจะเปิดโล่งครับหรือจะทำเป็นลักษณะ เป็นมุ้ง ได้ครับเพราะครับด้านนอกจะทำเป็นหู มุ้งไว้ให้นะครับ การประกอบก็ประกอบโครงให้เรียบร้อยแล้วก็ใช้ ตัวเต็นท์ครอบลงไป ได้เลยนะครับตัวนี้ประกอบง่ายครับตัวนี้ นี้เป็นผ้า ไนล่อน หนา110ไมครอนนะครับตัวนี้เป็นตัวผ้าจะหนากว่าเต็นท์ทั่วไปนะครับ ครับสนใจติดต่อโทร 0616546422 หรือโทร 0642468458 นะครับ จากเพจ kitiphum มุ้งแอร์ครับขอบคุณมากครับ